นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ วันนี้ ผมได้เดินทางมาที่สภ.ปากเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรีก็ มาพร้อมกับประชาชนคนที่ร้องเรียนมาที่ผมนะครับว่า ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับ ไปจับ เรื่องการเล่นการพนันนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ด สายตรวจก็ได้ตั้งข้อกล่าวหา ว่ามั่วสุมนะครับ ผิดพรก.ฉุกเฉินด้วย คราวนี้ประเด็นที่ผมจะชี้แจงให้พี่น้องทราบเนี่ยก็คือว่ามีประชาชน ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ วันที่ 14 กุมภานะครับ เป็นวันวาเลนไทน์ ขอบคุณมากครับวัด ออกไลฟ์ไหม <laughs> นะครับ พนักงานสอบสวน วันนี้ต้อง ขอบคุณสารวัตรนะครับ แล้วก็ท่านรอง มากๆนะครับ ที่วันนี้รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เพราะว่าสายตรวจไปขี่รถไปตรวจแล้วก็ไปเจอวงไพ่นะครับ วงไพ่ก็เล่นกันสองคน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยทางมีตำรวจจับมาทั้งหมดกี่คนนะวันนั้น เอามานี้บัดดีพี่น้องก่อนบัดดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเราชื่ออะไรนะ
ชื่อสุราชบุญยงครับ
สุราษฎร์บุญยง
ครับ
แล้วทีนี้ วันนั้นเหตุการณ์มันเกิดยังไงที่วันนั้นเรามาหาญาตินัดมาเจอกับญาติวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
ครับ
ก็พี่น้องเราก็หยุดงานกัน
ครับ
นะครับ ก็เลยว่ามานัดมาเจอกัน
ครับ
เสร็จแล้วก็มีการ ตั้งวง
ตั้งวงกินเหล้า
กินเหล้ากัน
ครับ
คือกินเหล้านี้เรากินในบ้านพัก
ครับผม
ก็คือในบริเวณบ้านว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับอันนี้ว่านึกสนุกกัน
ครับ
ก็เลยเขย่าไฮโล
ครับผม
เขย่าไฮโลแล้วทีนี้มีการเล่นกันวันนั้นน่ะจริงๆอ่ะเล่นวันนั้นกี่คน
เล่นสองคนครับ
เล่นสองคน แล้วทีนี้
ครับ
กลายเป็นว่าพอเล่นกันอยู่สองคน แต่ทีนี้ว่าคนที่อยู่บริเวณ
ครับ
ที่ตำรวจเขากล่าวอ้างว่าอยู่ในรัศมี50 เมตรเนี่ยเขาจับหมด
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ทีนี้ไอ้คนพาลตำรวจก็จับคนที่ไม่ได้เล่นมาด้วย
ครับ
ก็คือญาติเราด้วย
ครับ
นะ และอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ วันนั้นน่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้น้องคนนั้นมาด้วย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวกลับกล้องก่อน อย่าพึ่ง น้องเดินมาดิว่า
อืม
เดี๋ยวถามก่อน เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนว่าทำไมเท้าเราเป็นอย่างนี้
เป็นพิการตั้งแต่กำเนิดค่ะ
พิการตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้วันนั้นน่ะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับมาเนี่ย ที่เขาจับมาเสร็จแล้วเนี่ยเรายุ่งเกี่ยวอะไรกับวงไพ่เขา
ไม่ได้ยุ่งค่ะนอนอยู่ในห้องค่ะ
วงไฮโลนอนอยู่ในห้องใช่ไหม แล้วทีนี้ไอ้พอได้ยินเสียงโครมคราม หมายถึงว่าเราไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยเปิดประตูออกมาดูใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเปิดประตูออกมาดูปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เข้าไปจับ ไอ้ที่แฟนเราคนหนึ่งใช่ไหมที่เล่นไฮโลกันใช่ไหม วันนั้นมีเล่นกันกี่คน
มีเล่นกันอยู่แค่สองคนค่ะ
มีเล่นกันอยู่แค่สองคนก็คืออยู่ใน
ใช่
จะเรียกว่าอยู่ในวงศาคณาญาติที่นัดมาเจอกัน
ใช่ ค่ะ
เพื่อที่จะสังสรรค์กันในวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นได้หลอกกุหลาบไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> แล้ว ที่ตำรวจจับมาวันนั้นเขาตั้งข้อกล่าวหาว่าผิดพรกฉุกเฉินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้น้อง ถามน้องอย่างนี้ว่า เมื่อเราไม่ได้เล่นวันนั้นทำไมเรารับสารภาพ พูดตามความจริงว่า
รับสารภาพเพราะกลัวค่ะ
เพราะกลั
ค่ะ
วแล้วมี
กลัวอยากให้คดีมันจบเร็วอยากให้เรื่องมันจบเร็ว
แล้ว มีใครแนะนำว่าให้รับสารภาพเพื่อให้มันจบมีใครแนะนำ
ก็จำไม่ได้ค่ะว่าใครเป็นคนพูด หนูจำไม่ได้จริง
แต่ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหม
ๆค่ะค่ะ
ที่บอกว่ารับไปเถอะใช่ไหม
คือเขาบอกว่าให้คำแนะนำค่ะ ว่า ผมแนะนำนะถ้า อยากให้เรื่องมันจบเร็วๆก็คือให้รับไปเถอะ
อันนี้คือเขาแนะนำเราเนี่ยตอนที่เราอยู่ในห้องขังบนโรงพักใช่ไหม
อยู่ข้างในค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วเขาขังเราวันนั้นขัง กี่ชั่วโมง
ก็ตั้งแต่ประมาณตี 1ตี 2มั้งคะ
แล้วเราถูกเอานำตัวมาสอบปากคำนี้ เวลาเท่าไหร่
ประมาณเที่ยงอะค่ะ
ประมาณเที่ยง
ค่ะ
ก็เท่ากับว่ารวมๆแล้วก็12ชั่วโมง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
12ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำที่เราถูกขังอยู่ใช่ไหม แล้วไอ้ที่เราถูกขังเนี่ยเรารู้ทั้งรู้ว่าเราไม่ได้เล่นกับเขา แต่ทำไมเราไม่ปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน
ปฏิเสธแล้วค่ะ
ปฏิเสธไม่ใช่ปฏิเสธที่ปฏิเสธกับพนักงานสอบสวนใช่ไหม
ค่ะ
หรือปฏิเสธอยู่ในห้อง
ปฏิเสธตั้งแต่ก่อนที่จะโดนจับมาค่ะ
สายตรวจ ว่าเราไม่ได้มีส่วนยุ่งเกี่ยว
ว่าเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ก็เขาก็ไม่ฟังเลย เพราะว่าอยู่บริเวณนั้น
เขาเรียกว่าอยู่ในรัศมี 50 เมตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ ตำรวจกล่าวหาเราว่ายังไงเราวิ่งหนี
ก็เขาเข้าใจว่าหนูน่าจะวิ่งหนี ค่ะ
แล้วโดยสภาพ สรีระของเราเนี่ยเราวิ่งไหวไหมเอ้า
ไม่ไหวค่ะ
ถามว่า ฝ่าเท้ามันหงายขึ้นข้างบนอย่างนี้นะอันนี้เราเป็นมาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะ
ถอดรองเท้าดิ คือมันจะสภาพเท้าเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ เราก็เหมือนกับ เป็นคนพิการ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าเราไม่ได้เล่นแต่เราต้องจำยอมรับสารภาพเพราะว่ามีคนแนะนำว่าให้รับไปแล้วเรื่องมันจะจบ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันไม่จบ
มันไม่จบค่ะ
กลายเป็นว่าเราโดนคดีคือ
โดนคดีไปด้วยค่ะ
ก็ทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาว่าเรามีส่วน
ค่ะ
ใช่ไหมก็เป็นคดีผิดพรก.ด้วย วันนี้ก็เลยร้องมาโดยสุราษฎร์เป็นคนร้องขอความช่วยเหลือมาหาผมใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้ววันนั้นเรายืนยันได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เล่นกับเรา
ไม่ได้เล่นแน่นอนครับ
แต่ตัวเราเองเนี่ยเรายอมรับสภาพว่าเราเล่นอยู่กี่คน
เล่นครับ 2 คนครับ
สองคนเพราะนั้นจับมาทั้งหมดกี่คนวันนั้น
ครับ จับมา5 คนครับ
5 คน ก็เป็นข้อหาเดียวกันหมด
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาว่ามั่วสุม
ครับ
นะครับผิดพรก.ฉุกเฉินใช่ไหม
ครับ
คราวนี้วันนี้ที่ผม พาน้องมาที่โรงพักตามที่สุราษฎร์เป็นคนร้องขอมาว่าสงสารน้องหนึ่งไม่ได้ทำงานใช่ไหม
ค่ะใช่
เราไม่มีรายได้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องหายืมเงินมาประกันตัวเอง 30,000แล้วทีนี้แฟน
ไปกู้เขามาค่ะ
อีก
ใช่ค่ะ
30,000รวมแล้วเป็นการกู้เงินมาประกัน
60,000ค่ะ
60,000ทีแรกคือเจ้าของเงินก็ไม่คิดดอก
ค่ะ
ถ้าส่งศาลเลยก็ไปปรับที่ศาลเสร็จแล้วก็เอาเงินประกันไปคืนเขา
ใช่ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาว่าผิดพรกฉุกเฉินก็มันก็ต้องรอผลการพิมพ์ลายนิ้วมือ
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้เจ้าของเงินเขาก็ต้องการดอกแล้วสิ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ความเดือดร้อนก็เกิดขึ้นกับชีวิตเราและก็แฟนใช่ไหม วันนี้ เราก็ต้องมาให้การตามข้อเท็จจริงว่าเราไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยว
ค่ะไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยว
และทีนี้โอเคทางพนักงานสอบสวนและก็รองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนก็ให้ความเป็นธรรมสอบใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
ใช่ไหมตามที่เราร้องขอว่าเราไม่มีส่วนก็คือมันต้องไม่มีส่วนถูกต้องไหม
ค่ะ
วันนี้รู้สึกสบายใจขึ้นหรือยัง
สบายใจขึ้นค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ตกใจกลัวกับที่ตำรวจพูดว่ารับไปเถอะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านกลัวตำรวจไปหมดเลย
ค่ะ
ไม่กล้ารับแม้กระทั่งโทรศัพท์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้พอป๋าพามาแล้วรู้สึกดีขึ้นใช่ไหม
ดีค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้ป้าคนหนึ่งมันจะมีป้าคนหนึ่งใช่ไหมที่อยู่กับเรา
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือตอนที่ตำรวจเข้าไปนั้น ป้าคนนั้นทำอะไรอยู่ล้างจาน
เขาล้างจานค่ะ ล้างจานเก็บของอะค่ะ
อันนี้ว่ามันก็อยู่ในรัศมี50 เมตร
ใช่ค่ะ
ซึ่งบ้านพักของเราอ่ะที่ว่ารัศมี50 เมตรเนี่ยมันเป็นบ้านยังไง
เป็นบ้านน็อกดาวน์ค่ะหันหน้าชนกัน
หันหน้าชนกัน แล้วพื้นที่มันค่อนข้างแคบใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่านับ50 เมตรนี่ไปปลุกได้แม้กระทั่งคนนอนอยู่ในที่นอนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือเท่าที่เราร้องเรียนมาที่ป๋าใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็ เวลาไปศาลก็ต้องยืนยันอย่างนี้นะ
ค่ะยืนยัน
เพราะว่าเรื่องนี้ คดีหรือกฎหมายประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหา
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคนไหนก็แล้วแต่ที่มาแนะนำให้เราลับๆไปเถอะมันเดี๋ยวมันเรื่องมันก็จบเองอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนี้คราวหน้าจะเชื่อเขาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เอาแล้วนะ
ค่ะ
เพราะป๋าเองก็ขี้เกียจมาแก้ให้ทีหลัง ไม่ใช่โอ้โหมึงรับกันตะพึดตะพือเสร็จแล้วมาร้องขอความเป็นธรรมอย่างเงี้ยมันไม่ไหวใช่ไหม
ค่ะ
นะก็จำเป็นบทเรียนไว้นะลูกนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวโอเคเอาไปนั่งพัก เพราะว่าน้องเขา ขาไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องให้น้องเขาพัก <laughs> นั่งพักก็ยืนนานไม่ได้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวมานี่ดิ มานี่ดิอันนี้คือเมียสุราษฎร์ <laughs> อันนี้เป็นเมียของสุราษฎร์เอาวันนั้นเหตุการณ์มันเกิดยังไงขึ้นเอาหวัดดีก่อนหวัดดีพี่น้องก่อนอ้าวทีนี้วันนั้นมันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นแล้วอยู่ๆปุ๊บตำรวจทำไมลากเราขึ้นมาด้วย
สวัสดีกล้องเลย
ก็เขาเล่นกันอยู่สองคนเล่นไฮโลกันอยู่สองคน
อ่า
แล้วหนูก็ไปตามให้เลิก
อ่า
ตามให้เลิกแล้วทีนี้เขาก็ไม่เลิกกันแล้วจังหวะตำรวจมาพอดี
อ่า อ่า
ก็ว่าหนูเล่นด้วยหนูก็บอกว่าหนูไม่ได้เล่น
อ่า อ่า
เขาบอกไม่เล่นไม่เป็นไรให้มาบอกที่ตำรวจที่สน
อ่า ให้มาบอกที่สน.
จับ ค่ะจับขึ้นมาจับขึ้นมากับพวกนี้ด้วย
แล้ววันนั้นได้เข้าห้องขังกับเขาไหม
ไม่ได้เข้าค่ะ
ไม่ได้เข้าเหตุผลที่ไม่เข้าเพราะอะไรตำรวจเขาชี้แจงว่ายังไง
เข้า เขาบอกว่าเขาถามน้องอีกคนนึงที่โดนจับมาลูกพี่ลูกน้องกัน
อ่า
ถามว่าหนูว่าได้ร่วมเล่นไหมเขาบอกว่าหนูไม่ได้เล่นเขาก็เลยปล่อยหนูออกมา
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ไม่ ที่ปล่อยออกมานี่หมายถึงว่าปล่อยออกมาจากห้องขังหรือปล่อยออกมาจากโรงพัก
ออกมาปล่อยออกมาจากโรงพัก
อ่า
ห้องสืบสวนน่ะ
อ๋อก็คือว่าให้มานั่งรอข้างนอก
ค่ะ
ก็คือถือว่าเราไม่เกี่ยว
ค่ะ
แต่ ตำรวจเอาขึ้นรถมาด้วย
เอาขึ้นรถมาด้วยกัน
ตกใจไหมตอนนั้นนะถามนี่
กลัวค่ะกลัว
กลัว
นั่งน้ำตาไหลกลัวห่วงลูกกลัวไม่มีคนดูลูก
แต่ผัวนี่โดนแน่ๆเลยแหละ
ค่ะโดน
ผัววันนั้นอยากจะสมน้ำหน้ามันไหม
<laughs> นึกบางทีก็นึกแค้นเหมือนกันว่าเราเตือนเราบอกให้เลิกเล่นก็ไม่ยอมเลิกกัน
ทีนี้ก็สมหน้าใช่ไหม
<laughs>
ดีมึงจำไว้นะไม่อยาก <laughs> ต่อไปเมียห้ามก็ต้องฟังเดี๋ยวมานี่ก่อน คืออย่างนี้วันนั้น คำพูดคำจาของเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนั้นตำรวจเขาพูดยังไงกับเราบ้าง
เขาก็พูดแบบ ขู่บังคับแล้วก็บอกว่าหนูไม่ได้เล่นหนูไม่ได้เล่นเขาก็บังคับว่า พูดแบบประมาณว่าข่มขู่ว่า ไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรแต่ต้องไปโรงพัก
อ่า
ทำยังไงก็ต้องให้มาโรงพัก
อ่า
คือยังไงก็ให้มาโรงพักแล้วหนูก็บอกว่าถ้าหนูโดนจับไปแล้วลูกหนูจะอยู่ยังไง
อ่า
เขาบอกว่าแล้วเขาบอกว่าไม่รู้เขาบอกให้มาคุยกับ ที่มาคุยที่สน.เอา
อ่า
ว่าคุณจะเล่นหรือไม่เล่นคุณมาปฏิเสธเอา
อ่า
เขาพูดแบบนี้
ยังไงก็ต้องลากมาก่อน
ใช่เขาก็ลากขึ้นมาด้วยกัน
อ๋อ
ค่ะเขาก็ขอบัตรขอเอกสารหนูไปแล้วแล้วทีนี้เขาก็ถามน้องน้องมันก็บอกว่าหนูไม่ได้เล่น
อ่า แล้วพอ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดีในคดีนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่ก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
นะครับ เราสามารถยืนยันได้ว่าใครเล่นบ้าง
ค่ะยืนยันได้ค่ะ
ใช่ไหม คนหนึ่งคือผัวเราละ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งคือใคร
คือแฟนคนเมื่อกี้ค่ะคนที่เขา
แฟนน้องคนที่พิการ
ค่ะ
นะส่วนเราผู้หญิง3คนนี้เราไม่เกี่ยว
ไม่ได้เล่นไม่ได้เกี่ยวแล้วก็น้องอีกคนนึงก็ไม่เกี่ยวน้องผู้ชายอีกคนนึง
อ่า อ่า
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้องผู้ชายมาให้ปากคำใหม่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นน้องชายของสุราษฎร์ใช่ไหม
ค่ะ
วันนั้นก็ เอาว่าถ้าโดยสรุปเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคดีแต่เราเป็นเราอยู่ในเหตุการณ์ว่างั้นเถอะโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสรุปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้พี่น้องเราฟังก่อนว่า มันคดีนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคลุมเครือแต่ก็นั่นแหละด้วยความที่ประชาชนไม่สบายใจก็เลยต้อง พามาหาพนักงานสอบสวนแล้วก่อนมานี้ผมได้ติดต่อ หาผู้กำกับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ผู้กำกับเองได้ประสานงานให้รองผู้กำกับนะครับ รองผู้กำกับก็ย้ายมาเพิ่งจะมาทำหน้าที่อยู่ที่สภ.ปากเกร็ดก็มาจากปากน้ำสมุทรปราการนะครับ ข้อกล่าวหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตั้งข้อกล่าวหาว่าผิดพรกฉุกเฉินซึ่ง ผมดูทั้งฉบับของฉบับที่30ของจังหวัดนนทบุรีแล้ว มันก็ผมว่ามันก็ไม่มีคำว่าการพนันนะครับ ข้อห้ามก็คือ ข้อที่9เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมอ่านโดยละเอียดแล้ว มันก็ไม่น่าใช่นะครับนะ เพราะนั้นข้อที่6นะครับ ข้อที่6ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าผิดพรกฉุกเฉิน ข้อที่6ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประชุมร่วมกับ คณะ บริหารหรือผู้บริหารทุกองค์กรในจังหวัดนนทบุรีก็ได้ ผ่านการประชุมกันมาแล้วก็ข้อที่ 6 ห้ามมิให้มีการชุมนุมนะครับทำกิจกรรม หรือการมั่วสุมณ ที่ใดๆ นะครับในลักษณะ เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ ซึ่งรวมถึงกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ 1งดการจัดแสดงคอนเสิร์ตวงเล็บ 2ห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือการทำกิจกรรม ที่มีการร่วมคน นะครับที่มีความ แออัดเว้นแต่ กิจกรรม เว้นแต่การทำกิจกรรมของทางราชการ หน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีมาตรการเว้นระยะห่าง ของบุคคลที่ปลอดภัยหรือ การทำกิจกรรมภายใน ครอบครัว ที่ อยู่ในเคหสถานเพราะฉะนั้น ข้อที่6เนี่ยมันหยัดไว้แค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนพิจารณาว่าการที่ชาวบ้านนั่งทานข้าวกันอาจจะมีการดื่มกันบ้างนะครับ ทีนี้มันอยู่ในบ้านอยู่ในรั้วบ้าน แล้วมันผิดพรกฉุกเฉินยังไงนะครับแต่ก็นั่นแหละในเมื่อว่าระเบียบนะครับถ้าจับวงเล่นการพนันได้มันต้อง เห็นทางรองผู้กำกับบอกว่าถ้าส่งให้อัยการแล้วก็ต้องสอบอัยการก็จะบอกว่าให้สอบประเด็น ผิดพรกฉุกเฉินด้วยนะครับก็ โอเคสอบก็สอบแต่มันต้องแยกคนที่เล่นจริงกับคนที่ไม่ได้เล่นด้วยเพราะฉะนั้นที่สุราษฎร์เองนะครับที่สุราษฎร์ ขอมาเนี่ยก็คือว่าเห็นใจน้องผู้หญิงที่พิการใช่ไหม
ครับ
กับคุณป้าคนหนึ่งที่ ไม่ได้มีส่วนยุ่งเกี่ยว
ครับผม
ก็เป็นคนเก็บขยะขาย
ครับ
แล้วก็คนที่ไม่เกี่ยวข้อง พูดง่ายๆว่าที่ขอความช่วยเหลือมายังเพจของพวกเราเนี้ยก็คือว่า เมื่อเขาไม่ได้เล่นเขาไม่ควรที่จะมาโดนคดีใช่ไหม
ครับครับ
วันนี้หลังจากที่ให้ปากคำใหม่ทั้งหมดโดยให้สุราษฎร์เป็นพยานให้กับคนที่ไม่ได้เล่นด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงสบายใจขึ้นไหม
สบายใจครับ
นะแล้วทีนี้ว่าถ้าลองพูดถึงความรู้สึกไหมว่าถ้าสมมุติว่าป๋าไม่มาด้วยวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรากล้ามาคนเดียวไหม
ไม่กล้า ถ้าป๋าไม่มาผมไม่กล้ามาแน่นอนขนาดป๋ามายังคุยกันยากเลย
นะ
กว่าจะจบกันเลยเย็นเลยเนี่ย
ก็วันนี้ตั้งแต่เช้า
ครับ
แต่ถ้าถามว่าโดยปกติ อันนี้เราสอบ 3-4 ปากนะ
ครับ
สอบ 3-4 ปากก็จะมีแม่บ้านเราด้วย แล้วก็มีน้องคนที่พิการที่ยืนยันว่าไม่ได้เล่นแน่นอน
ครับ
นะครับ มาให้การใหม่ที่จริงๆแล้วอ่ะ4 ปากมันต้องนู่นแหละเสร็จประมาณ3 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม แต่วันนี้ก็ถือว่าเสร็จเร็วเนื่องจากว่าทางตำรวจเองก็ให้ความร่วมมือดีใช่ไหม
ครับ
อันนี้ จากวันที่เกิดเหตุกับวันนี้แตกต่างกันไหม
แตกต่างกันครับ
ตำรวจพูดจากับเรานี่วันที่เกิดเหตุยังไง
ตรงกันข้ามเลยครับ
<laughs> นี่แหละเราบอกว่าบางทีตำรวจเองตำรวจดีๆนะก็มีนะครับ เราอย่าไปมองว่าตำรวจเลวร้ายทั้งหมดนะ บางที อย่างว่าแหละถ้าเราพูดกับเจ้าหน้าที่ เราพอรู้กฎหมายอยู่บ้าง ตำรวจเองเขาก็ต้องหยุดฟังเรา แต่บางทีถ้าเกิดว่าอย่างเราได้ยินข่าวว่า สุราษฎร์เองวันนั้นก็ค่อนข้างมีอารมณ์
ครับ
เพราะว่าหนึ่งตัวเองเป็นทหารด้วย
ครับ
ใช่ไหม ทหารนี่คือมือรับจ้างฆ่า ใช่ไหม
ครับ
เป็นทหารพราน
ครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่จันทบุรีและตราดครับ
อยู่ทางฆ่าคนมาแล้วเท่าไหร่
มัน ส่วนมากจะจับมากกว่าครับ
อ๋อส่วนมากจะจับมาก่อนแล้วทีนี้เราเป็นทหารพรานอาชีพเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เท่ากับว่าบรรจุเป็นข้าราชการแล้ว
ครับ
นะเพราะนั้นเอง ถ้าอะไรมันจะสุ่มเสี่ยงหรือจะผิดกฎหมายก็พยายามหลีกเลี่ยง
ครับ
นะครับ แต่ถ้าสุดท้ายถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องถูกดำเนินคดีเป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
เราก็ทำใจได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะเราลูกผู้ชาย เนาะเพราะนั้นก็ฝากเป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนนะครับไม่ใช่ว่า เราไปรับตะพึด พอตำรวจบอกว่ารับไปเถอะแล้ว มันจะดีหรือมันจะจบ อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องคือถ้าเป็นคดีไปแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นสำนวนการสอบสวนไปแล้วมันไม่ใช่จบง่ายๆมันไม่ใช่หยิบกระดาษขึ้นมาหยิบสำนวนการสอบสวนมาเสร็จแล้วฉีกทิ้งแล้วก็จบอะไรเงี้ยไม่ใช่ เพราะทุกอย่างมันเข้าสู่ระบบนะถ้ามันเป็นเลขคดีที่ตำรวจเขารับสำนวนคดีแล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องเดินไปจนสุดท้ายก็ต้องไปจบที่ศาลนะก็เป็นบทเรียนเอาไว้ดังนั้นก็หลายๆครั้ง ถ้ามันเป็นแบบ เจ้าหน้าที่แนะนำรับไปเถอะมันไม่ใช่เรื่อง
ครับ
นะถ้าเราไม่ผิดเราก็ไม่ต้องไปชวนใครรับสารภาพอย่างนี้ นะเพราะนั้น เอาคดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้อีกต่อไปไม่ช่วยแล้วนะ
ครับผม
<laughs> โอเคนะครับก็สรุปให้พี่น้องเราฟังแค่นี้แล้วกันว่า ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ รอการถ่ายทอดสดของผมนะครับว่าวันนี้ผมเดินทางไปไหน ประเดี๋ยวผมจะไปดูที่เกิดเหตุสักหน่อยว่าบ้านพักที่เขาพักน่ะมันใกล้กันขนาดไหนที่ตำรวจสามารถที่จะจับเอาคนที่อยู่ในระยะ50 เมตร ลากมาได้ทั้งหมดนะครับเอากระทั่งว่าคนที่ไม่มีส่วน เล่นการพนันก็ถูกจับมาด้วยแล้วก็ตอนนี้ มันต้องเสียเงินประกันตัวใช่ไหม
ครับ
แต่วันนี้ก็สบายใจขึ้นเนาะ
ครับ
ในการใหม่เดี๋ยวเราไปว่ากันที่ศาลอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวส่งศาลวันไหนผมอาจจะต้องไปด้วยนะครับเพื่อไปฟังคำสั่งศาลเนาะ
ครับ
โอเครักทุกท่านคิดถึงทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ